เขามาอยู่กับพ่อเนาะ ยายจ๋าไม่ได้ติได้ว่าอยู่กับใครเขาก็มีความสุขเด็กเขาควรได้รับทุกกรณีอันนี้พูดซ้ำเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเวลาภาพเขามีความสุขกับพ่อพ่อเขาดูแลทุกอย่างโดยไม่ต้องให้ใครมาช่วยก้นก็ล้างเองอะไรก็ดูแลลูกเองเนี่ยถามจริงในหัวใจคนเป็นแม่อย่างพวกเรานะทุกคนที่เป็นแม่เคยเป็นแม่ถึงแม้เลิกกับผัวเนี่ย แล้วผัวเนี่ย เขารักลูกอ่ะ นะเขาดูแลลูกขนาดเนี้ยแล้วผิดจากเราเนี่ยถามจริงจะไม่เจ็บจี๊ดเลยเหรอ จะนึกเสียดายไหม แล้วคนรอบข้างน่ะจะนึกถึงภาพนั้นเราจะนึกถึงสะท้อนแล้วเอาไปเตือนน้องไหม ว่าเนี่ยดูซิ นะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรปิดกั้นสิ่งที่เขาควรได้รับเพราะมันเป็นอายุสั้นๆสำหรับความสุขเติมให้กับเด็กนี่เต็มที่ก็ตรง12 13นี่เขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว นะนี่แหละเล็กๆนี่แหละเป็นสิ่งที่เขาโหยหาแล้วต้องการเนี่ยทุกคนนะแม่ๆถ้าเป็นหัวอกคนเป็นแม่คนเป็นพ่อคนเนี่ย นะคะถ้ามีโอกาสอุ้มตุ้มได้เนี่ยกอดลูกได้เนี่ยให้กอดเอาตอนเล็กๆนั่นแหละ นะเติมได้ให้เติมเอาตอนเขาเล็กๆนั่นแหละพอเขาโตมาเขาก็เลือกชีวิตเป็นของเขาแล้ว เขาก็ไม่ได้หวังห่วงเราแล้วเขาก็ไปห่วงลูกห่วงผัวห่วงเมียเขานู่น นะ ให้ย้อนนึกถึงตัวเรา โอเคเราอาจจะไม่ได้รับเพราะว่าชีวิตเราเนาะนึกถึงทุกข์ยากลำบากแต่ยายจ๋าถึงแม้อยู่กับ ขี้ดินยายจ๋าก็ยังว่ายายจ๋าได้รับความรักจากพ่อแม่นะพี่น้องนะอยู่ด้วยกันกัดก้อนเกลือกันกินนะคะช่วยกันทำมาหากินแล้วก็ยังนอนย้อนถึงคือความสุขธรรมชาติตามมีตามเกิดกับชีวิตที่เราเกิดมานะคะ จนเติบโตเติบใหญ่ก้าวมาแต่ละก้าวห่วงบ้านห่วงพี่ห่วงน้องเพราะเราได้สายสัมพันธ์จากนั้นเด็กๆเหมือนน้องสองคนเนี่ยความรู้สึกแม่หลายๆคนบอกว่าเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่งเลยเอาตรงๆหัวใจยายจ๋าเนี่ยถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้แยกกันเลย นะไม่อยากให้แยกกันเลยเพราะเด็กเขาก็จะผูกพันกันยันโตยันเราพ่อแม่ไม่อยู่พี่น้องเขาก็จะได้ผูกพันกันนะ แล้วพ่อเขาก็พูดเสมอว่าเขาไม่ได้อยากแยก เขารักเขาห่วงเขาละมุนกันเห็นไหมเขางอนกันมากอดหอมกัน นะก็คือพี่น้องของเขามีแค่สองคนให้เขารักกันเขาอยู่ด้วยกันเพราะมันจะเป็นคำถามหนึ่งว่าโตขึ้นมาสมมติเนาะว่าสมมติว่าแยกกันทำไมพ่อเลือกแต่พี่ ทำไมเราอยู่ตรงนี้มันก็จะมีคำถามนะเด็กอะ่ะเหมือนกับเนี่ยลูกสาวเนี่ยแต่อันเนี้ยสุดท้ายแล้วเราเป็นยายหรือคนอื่นก็ตัดสินใจไม่ได้มันอยู่ที่พ่อและแม่เขา ค่อยนี่ไม่เคยคิดอยากให้หลานแยกกัน ค่อยนี้กอดเอาทั้งหมดแต่สุดท้ายผัวกับเมียเขาตกลงกันว่าคนเล็กอยู่กับพ่อผู้ชายอยู่กับพ่อผู้หญิงอยู่กับแม่ยาดาถึงได้มาอยู่นี่ค่อยเสียใจนะค่อยวีนลูกอะนะเพราะเขาทำอะไรเขาไม่ถามเราใจเราอยากกอดไว้ทั้งสองคนแหละเพราะเรารู้ว่าสิทธิไม่ได้จดทะเบียนลูกอยู่เมืองนอกก็ขึ้นอยู่กับแม่ นะขึ้นอยู่กับแม่ และพ่อถึงมีสิทธิ์นะ แต่ถ้าแม่ไม่ให้ก็คือจบอันนี้คือกฎหมายเหมือนกัน จดหมายเหมือนกัน แต่อำเภอกฎหมายที่นี่สมมติว่าพ่อ ไม่ช่วยเหลือถ้าสมมติว่าลูกอยู่กับแม่เนี่ยอำเภอเนี่ยบอกลูกสาวเลยนะให้ฉันจัดการไหมให้ฉันเดินเรื่องให้เขาช่วยเหลือเงินไหมอันนี้เราคุยกันรู้เรื่องเขาก็บอกไปว่าไม่เป็นไรเราคุยกันรู้เรื่อง ตอนแรกที่มานะ ตอนแรกที่มานะสุดท้ายเอาลูกเอาหลานมาทั้งสองคนสุดท้ายเขาอ้อมแอมอีท่าไหนย่าปลอพาไปเที่ยวโอ้ยสวีทวิดวิวกับครอบครัวผัวอ้าวแบ่งลูกให้เขาช่วยคอยละเดือดจะตาย บอกเลยอีย่ามาคุยกับยายเลยนะ <laughs> ผ่านมาแล้วมันเป็นชีวิตเขา มันเป็นชีวิตเขา นะเป็นชีวิตเขาแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญเป็นลูกเขาพ่อลูกเขาตัดสินใจกันผัวเมียเขาตัดสินใจกันแบบนั้นโอเค นะ เนาะเราก็เป็นอสเต็ปที่สอง <laughs> ก็ดูกันนะคะ ก็แค่นั้น น้องจ๋าคิด